Md Green Ranger, let's go save the
ในปัจจุบัน โลกของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนหรือขยะล้นเมือง ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นผลจากพฤติกรรมที่ขาดจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยเล็งเห็นว่าเยาวชนคืออนาคตของชาติ โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดง สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองแพร่ นำโดยนางจินตนาทุ่งเก้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดง จึงได้จัดทำโครงการเด็กไทยหัวใจรักสิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อปลูกฝังแนวคิดและจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ให้แก่ผู้เรียน ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง โครงการนี้ได้เริ่มต้นดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณรวม แปดหมื่น บาทถ้วน จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่ จำกัด ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โครงการบรรลุวัตถุประสงค์หลัก ห้า ข้อ โครงการนี้มีเป้าหมายเชิงปริมาณที่ชัดเจน คือนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษาได้เข้าร่วมในกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษาทั้ง ห้า กิจกรรมหลัก กิจกรรมที่ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ เราได้ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องแต่ละระดับชั้น ระดับชั้นอนุบาล เรื่องโลกสวยด้วยมือเราและหนูน้อยตาวิเศษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องบ้านของเราสะอาดน่าอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องขยะของหนูไปอยู่ที่ไหน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องรักชีวิตรักน้ำใส ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องต้นไม้ที่เรารัก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องสวนผักปลอดภัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องเด็กไทยใส่ใจลดโลกร้อน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมในกิจกรรมหน้าเสาธงและงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่สาม การสร้างปรับปรุงฐานการเรียนรู้ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญ เราได้จัดตั้งฐานกิจกรรมรวม สิบสาม ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานน้ำคือชีวิต สอง ฐานเด็กดีรู้ใช้พลังงาน สาม ฐานแยกขยะมหาสนุก สี่ ฐานธนาคารขยะรักโลก ห้า ฐานขยะอาหารแปลงร่าง หก ฐานฮีโร่ต้นไม้ลดโลกร้อน เจ็ด ฐานใบไม้กลายเป็นปุ๋ย แปด ฐานห้องทดลองปุ๋ยชีวภาพ เก้า ฐานฟาร์มไส้เดือนมหัศจรรย์ สิบ ฐานสวนผักรักโลก สิบเอ็ด ฐานขยะกลายเป็นสมบัติ สิบสอง ฐานโลกสดใสด้วยพลังงานสีเขียว สิบสาม ฐานดินกระดาษแสนสนุก กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมฝึกอบรมและศึกษาดูงานของครูและนักเรียนแกนนำสิ่งแวดล้อม รวมใจสู่ความยั่งยืน เราได้สนับสนุนให้คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อม กับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองแพร่ มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือ และโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่ห้า การปลูกต้นไม้รอบโรงเรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ทั้งในพื้นที่โรงเรียน ชุมชน และบ้านของนักเรียน การดำเนินการทุกขั้นตอนตั้งแต่การวางแผน การปฏิบัติงาน จนถึงการตรวจสอบและทบทวน ซึ่งจะเสร็จสมบูรณ์ตามกำหนดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการนี้ประสบความสำเร็จในการสร้างผลลัพธ์เชิงคุณภาพ นักเรียนและบุคลากรเกิดจิตสำนึกในการดูแลรักษาและปกป้องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามารถนำความรู้และทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและชุมชนได้ นอกจากนี้ยังเป็นผลให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมของนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน นักเรียนและบุคลากรสามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่บุคคลภายนอกได้ ซึ่งเป็นการสร้างพลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาล ในที่สุด โรงเรียนเทศบาลวัดเหมืองแดงได้พัฒนาขึ้น เป็นต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูแพร่จำกัด ที่ให้การสนับสนุน และขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์โลกสีเขียวใบนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
M D Green Ranger, save the planet today. รวมพลังกันเถอะ hey hey ฮีโร่ของโกนี้ we play ในทุกทางการเรียนรู้ Yeah.